สองต้นมะละกอ ว่ามันจะอยู่ด้วยอีกนานไหมเอ่ย กลัวลมพัด มืดมาอีกแล้วนะคะทุกคน ได้ตกและตกแรงตกนาน ท้องฟ้าเป็นน้ำแล้ว เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวอาหารไปล่อปลาก่อน กลัวปลาออก ตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะ อุ้ย ตกใจตัวเงินตัวทอง ให้อาหารปลาล่อไว้ก่อน เดี๋ยวฝนมาน้ำไหลเข้าบ่อมาแล้วปลาออก สงสัยปลาจะตื่นฝน ตื่นฝนแล้วออกไปเที่ยว วันนี้ไม่มากินอาหารเลย เงียบปิ๊บ เนี่ยฝนมืด ฝนมืดมา มืดตึ๊บ รอไว้ก่อน อู้น อยู่ไกลๆปลาสวาย ชมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะวันนี้ เริ่มมีลมออกแล้ว ลมมาก่อนฝน เดี๋ยวเขารู้แหล่งที่อยู่ที่กิน เขาจะได้เฝ้าอยู่ตรงนี้เขาไม่ออกไปข้างนอก ออกไปนอกแล้วกลัวเขาไม่กลับเข้ามา เดี๋ยวไปเจอ คนตกเบ็ดตกปลา ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอีกนะ ตัวไหนออกไป ลมพัดใบไม้ไกวแล้ว ลมฝน ก็เริ่มมาอยู่ปลาสวายปลานิลปลาหมอ เขาพูดกันว่าปลาสวายไม่ออกบ่อ แต่อยู่ตรงนี้หลายปีแล้วก็ยังเห็นอยู่นะ ปลาสวาย แต่ปลาหมอปลา นิลปลาช่อน ปลาดุก รับรองออกแน่นอนออกบ่อ น้ำไหลเข้า น้ำไหลเข้าไหลออก มันเป็นทางผ่านน้ำบ่อตรงนี้เป็นทางผ่าน เริ่มมาแล้วปลาสวาย เห็นเพื่อนๆชอบชมปลากันยังไงก็มาถ่าย ถ้า ได้เวลาให้อาหารก็จะเอา มาถ่ายให้ชม ดึงดังดึงดัง เริ่มตก ตรงไกลๆนู่นแล้ว น้องม่อนจะไปไหนลูก น้องม่อนจะไปข้างนอก เดี๋ยวรอยายถ่ายปลาก่อน น้ำ ล้นตลิ่ง ล้นตลิ่งเลย ฟ้าเริ่มร้องแล้ว ขึ้นอยู่ไกลๆ เขาตื่นฝนนั่นแหละ วันนี้เขาไม่มาใกล้ ม่อนจะไปไหนล่ะครับ ดูดิ มืดฝนตึ๊บเลยนุ่น จะไปเล่นไหนได้อะวันนี้ มืดตึ๊บ ทางนี้ก็ลมมาแล้วเนี่ย นั่น ดีดน้ำตึมต่ำตึมต่ำ เขาเรียกว่าปลาห้าว ปลาเห็นฝนปลาห้าว อยากออกไปเที่ยวข้างนอกปลา นั่น ขึ้นบนน้ำเบบเบบ เอาอาหารมาล่อไว้ จะได้จำที่อยู่ที่กิน ออกไปเล่นแล้วจะได้เข้ามาที่เดิม คุณเซลมอน เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนลูก ปลากำลังจะมา ตัวเงินตัวทองก็มากวนนะหนู ตัวเงินตัวทอง ดักลอกดักไฟเข้าไปกัด เข้าไปในกระชัง อยู่ในบ่อ ล่อปลาไว้ ตัวไหนอยากออกก็ห้ามไม่ได้เนาะ ออกไปขยายพันธุ์ เพราะว่าน้ำมันไหลเข้าไหลออก ห้ามไม่ได้ แค่เอากระชังดักไว้ ตัวจะไปก็มี ถ้ายายปล่อยไปมันก็ไม่ไปข้างนอกเดมอนอ่ะ จะวิ่งไปถนน ก็เลย ดึงไว้ไม่ให้ไป ไปก็ไปพร้อมกัน อย่าร้องดิ อย่าร้องสิครับ ดูปลาสวายนี่ ปลาสวายมาแล้วนะ ปลามาแล้ว เดี๋ยวเอาไอ้นี่ปิดปั๊มก่อน เดี๋ยวฝนตกใส่ อุ้ย เดี๋ยวหลุด <laughs> เดี๋ยวหลุดไป ม่อน ไม่เอา ยายไม่ให้ไป ในอ่างนี้ก็มีปลา ปลาหางนกยูงเลี้ยงไว้ เดี๋ยวเกิดยุง น่ะ หิวน้ำเหรอ เลี้ยงไว้ เดี๋ยวเกิดยุง กลัวม่อนวิ่ง วิ่งแล้วตามไม่ทันนะ นู้นอยู่ตรงนู้นปลา ดิ้นดุมดับดุมดำ ล่อไว้ ล่อไว้ จะได้ห่วงที่อยู่ที่กินจะได้ไหลเข้ามาที่เดิม ตกแน่ วันนี้ต้องตกแน่แน่ ฝนมืดฝนตกปลาไม่ค่อยกินอาหาร ลืมลำลืมลำ คุณแซลมอนจะไปแล้วดึงยายอย่างเดียวเลย คุณแซลมอน เล่นไหนข้างนอกเหรอลูก มันจะไปข้างนอก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ม่อนจะพาไปข้างนอกแล้ว เห็นไหมจะเล่นยังไงได้นะลูก ฟ้าฝนมืดตึ๊บเลย ลมมาแล้วลม ขอบบ่อบ้านยายเงินเป็น มันรก อยากไป เดี๋ยวเอาขันทิ้งไว้นี่ก่อน ไป หน้าท่วมไหมเอ่ย เห็นไหมคะ หน้าท่วมไหมเอ่ย ฝนมืดนั่นน่ะลมเริ่มมาแล้วน่ะ ตกไกลๆแล้วเดี๋ยวก็มาบ้านเรา เข้าอีกไหมกระชัง ปลา เดี๋ยวยายล้างมือก่อน ตีนเปื้อนแล้ว ตีนเปื้อน หน้าท่วมไหมเอ่ย ยายทำอะไรนั่งตรงนั้น หน้าท่วมไหมเอ่ย